สวัสดีค่ะ น้องๆ ทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า ผักแต่ละสีมีวิตามินและแร่ธาตุไม่ต่างกัน ที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายเราอีกมากมาย แต่หลายคนยังไม่ทราบใช่ไหมล่ะคะ ว่าผักสามารถแบ่งออกได้เป็น ห้ากลุ่ม ห้า สี และแต่ละสีมีคุณประโยชน์ต่างกันอย่างไรนะ อืม งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ผักสีแดง ในผักสีแดง มีสารไลโคปีน เบตาไซซีน และสารแอนโทไซยานิน ผักสีแดง ได้แก่ มะเขือเทศ พริกแดง หอมแดง รูปี
ผักสีเขียว ในผักสีเขียวมีคลอโรฟิลล์ที่ช่วยในเรื่องขับถ่าย และลูทีนที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ผักสีเขียวได้แก่ บรอกโคลี ถั่ว คะน้า กะหล่ำ น้องรู้หรือไม่คะ ว่าผักสีส้มและผักสีเหลืองจัดอยู่ในโทนสีเดียวกันนะคะ และผักสีส้มกับผักสีเหลืองนี่มีอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลย ข้าวโพด แครอท ฟักทอง พริกหวาน และมะเขือเทศ เชอร์รี่สีเหลืองค่ะ ผักสีส้มและสีเหลือง มีวิตามิน เอ วิตามินซี ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและการอักเสบต่างๆค่ะ ผักสีม่วง ผักสีม่วงได้แก่ มะเขือม่วง มันเทศ และกะหล่ำสีม่วง ผักสีม่วงมีวิตามินถึงสองเท่า ช่วยในเรื่องลดคอลลาเจนในหลอดเลือด ป้องกันมะเร็งได้หลายชนิดค่ะ และสุดท้าย ผักสีขาว ช่วยด้านการอักเสบ ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ผักสีขาวได้แก่ เห็ด กระเทียม หัวไชเท้า ขิง หัวหอม เป็นต้นค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าผักที่เราทานกันอยู่ทุกวันจะแบ่งได้ตั้งห้าสี และแต่ละสีมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามหาศาล เพราะฉะนั้นนอกจากการทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้ว ทุกคนควรทานผักให้ครบห้าสีในทุกๆวันด้วยนะคะ ร่างกายจะได้มีภูมิต้านทาน แข็งแรงไร้โรคภัย นอกจากนี้ยังทำให้เราหุ่นดี ผิวพรรณใสเต่งตึง เรียกว่าถ้ากินผักครบห้าสี เราจะสวยทั้งภายนอกและภายในกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ